ด่วน เต้มอบหลักฐานใหม่ให้ DSI วงจรปิดภาพคนบนเรือ ยังเชื่อเป็นฆาตกรรม เต้มงคลกิจนำหลักฐานภาพวงจรปิด 34 จุด เข้าให้ข้อมูล DSI หาข้อเท็จจริงคดีแตงโม เผยหลักฐานใหม่ ยังไม่เคยนำเข้าไปในสำนวนแรก เวลา 9:30 น.วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 68 ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ นายมงคลกิจ สุขสินธารานนท์เดินทางเข้าพบพันตำรวจโทณัฐพล ดิษยธรรม ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน คดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหัวหน้าพนักงานสืบสวนข้อเท็จจริง คดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดา หรือนิดา พัชรวีรพงศ์หรือแตงโม เพื่อมอบหลักฐานและข้อมูลให้ DSI นายมงคลกิจกล่าวว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษ ออกหมายเรียกตนให้มาเป็นพยานว่า มีจุดใดบ้างที่น่าสังเกต หรือสงสัยว่าเป็นเหตุฆาตกรรมอำพราง ซึ่งเคยถูกคนบนเรือฟ้องมาแล้ว ในการให้สัมภาษณ์ดังกล่าว สันนิษฐานว่าเป็นฆาตกรรม แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร และศาลยกฟ้องไปแล้ว รวมถึงขณะนั้น DSI ไม่มีอำนาจสืบสวน และเป็นหน้าที่ของตำรวจ แต่ช่วงที่ผ่านมาตนอยู่กับแม่แตงโมมาตลอด กระทั่ง DSI รับเป็นเลขสืบสวน จึงเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม รวมถึงขอพยานหลักฐานเท่าที่มี เพื่อนำไปตั้งเรื่องใหม่ เรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน หรือม.157 ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเก่า โดยในวันนี้นำหลักฐานกล้องวงจรปิด 34 จุด ที่จะมอบให้ DSI โดยเฉพาะกล้องจากร้านกระแชงมอน ที่เห็นชัดว่ามีเจ็ตสกี4ลำขับนำหน้าเรือสปีดโบ๊ท ดังนั้นจะต้องมาตรวจสอบตำแหน่ง GPS มือถือแตงโม กับ GPS เจ็ตสกีทั้งหมดว่าไปด้วยกันหรือไม่ หากไปด้วยกัน ก็คงเป็นประเด็นที่เรียกมาให้ข้อมูล ส่วนกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ และยังไม่เคยถูกนำเข้าไปในสำนวนแรก ซึ่งก็น่าจะถือได้ว่าเป็นหลักฐานพยานใหม่ ก็คือกล้องวงจรปิดใต้สะพานสังฮี เวลา 22:11 น.จับภาพมีบุคคล 5 คน ชัดเจนว่าไม่เห็นคนอยู่ท้ายเรือ ต่างกับที่ตำรวจนำกล้องวงจรปิดที่สะพาน มาบอกว่ามีคนนั่งอยู่ท้ายเรือ และเวลาในกล้องของตำรวจยังคลาดเคลื่อนกับกล้องที่ตนเองได้มาณจุดเดียวกันด้วย เมื่อรวมกับประจักษ์พยานหลักฐานใหม่ จากการจำลองเหตุการณ์ตกท้ายเรือครั้งล่าสุด ก็ชัดเจนแล้วว่าตกอย่างไรก็ไม่โดนใบพัดเรือ ไม่สามารถทำให้เกิดบาดแผลถูกใบพัดเรือที่ขาได้ แม้แต่คนบนเรือจะบอกว่าแตงโมเกาะเรืออยู่10 วินาที ความเร็วเรือขนาดนั้นจะทำให้ตัวแตงโมเอียง30 องศาไปกับผิวน้ำตามความแรงของเรือ ซึ่งก็จะไม่โดนใบพัดเรืออยู่ดี ทางเดียวที่จะโดนใบพัดเรือได้คือการจอดเรืออยู่กับที่ปิดเครื่องให้ใบพัดเรือหมุน แล้วถ่างขาแตงโมคร่อมใบพัดเรือ นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นต้องสงสัยเรื่องมือถือของแตงโมถูกปิดไป3ชั่วโมง ซึ่งไม่ปกติ ดังนั้นจึงต้องทำให้เกิดความชัดเจนว่าในช่วงเวลาที่หายไป3ชั่วโมง มือถือแตงโมอยู่ที่ใด ซึ่งตนเองทราบว่าดาวเทียมฝั่งยุโรปน่าจะมีเทคโนโลยีสามารถจับตำแหน่งมือถือแตงโมได้จากแอปธนาคาร นายมงคลกิจกล่าวว่า ตนก็ไม่แน่ใจว่า คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดเดิมปฏิบัติหน้าที่ชอบหรือไม่ชอบผิดหรือไม่ผิด เพราะทำตามอำนาจหน้าที่ภายในกรอบระยะเวลาที่กำหนด มิฉะนั้นจะสั่งฟ้องผู้ต้องหาไม่ทัน ซึ่งมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ แต่ส่วนตัวยังตั้งปมมุ่งเน้นไปที่เรื่องการฆาตกรรม เพียงแต่ไม่รู้ว่าใครทำแต่เชื่อว่า DSI น่าจะทำให้คดีนี้กระจ่างได้ภายในปีนี้ และคิดว่ามีโอกาสสูง ถ้านำหลักฐานพยานต่างๆไปถึง ก็น่าจะรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ และอาจนำไปสู่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ด้าน DSI ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเบื้องต้นมีรายงานยังอยู่ระหว่างกระบวนการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าให้ถ้อยคำ ซึ่งมีประมาณ 20 ปาก ในจำนวนนี้ก็คงต้องมีคนดัง อย่างหนุ่มกรรชัย นายเอกพันธ์และบินบรรลือฤทธิ์และพันตำรวจตรีประวินวิทย์รอดบางอย่างซึ่งจะทยอยนัดหมายมาพบกันภายในเดือนนี้ นอกจากนี้วันที่ 17-19 กุมภาพันธ์ DSI จะลงพื้นที่ทดสอบล่องเรือ เก็บข้อมูลตามเส้นทางเดินเรือจริงที่ปรากฏตาม GPS และจะนำเครื่องโซน่าหาวัตถุใต้น้ำไปเก็บข้อมูลความลึกและความผิดปกติต่างๆใต้น้ำด้วย DSI เตรียมทยอยเรียกพยานให้ปากคำเพิ่มคดีแตงโม ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีท็อป ไทย และหนุ่มกรรชัย ขณะที่เอกราช โปรแกรมเมอร์ นำหลักฐานข้อพิรุธให้กับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม กรมสอบสวนคดีพิเศษ วันที่ 30 มกราคม 68 นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม พร้อมด้วยนายเอกราช นามโพคิน โปรแกรมเมอร์ ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ และวิเคราะห์ระบบ GPS เดินทางเข้าพบพันตำรวจโทณัฐพล ดิษยธรรม ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน คดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหัวหน้าทีมตรวจสอบข้อเท็จจริง คดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์หรือแตงโม เพื่อให้ข้อมูล DSI หลังรับเป็นเลขสืบสวนที่ 20/2568 โดยใช้เวลาเกือบ 3 ชั่วโมง จากนั้นนายอัจฉริยะเปิดเผยว่า วันนี้พยานบุคคลในคดีนี้ คือนายเอกราชนามโภคิน เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อนำรายงานวิเคราะห์ทางด้านโปรแกรมเมอร์ มาให้เห็นว่ามีการทุจริตอย่างไรในการตัดแต่งภาพ หรือการใช้เอกสารปลอมเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลเจ้าหน้าที่รัฐเคยแถลงข่าว พร้อมกับคนบนเรือที่เคยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน ซึ่งตอนนี้ได้ส่งมอบให้ DSI สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ในส่วนข้อพิรุธที่ตนหมายถึงก่อนหน้านี้ คือภาพในช่วงเวลา 21:56 น.ในวันเกิดเหตุ ทีมของตนได้ทำการพิสูจน์ ทราบว่าภาพที่แตงโมถ่ายคู่กับกติกใกล้สะพานพระราม 8 เป็นภาพตัดต่อ และพิสูจน์ได้ว่ามีการใช้ขาของแซนวิสาพัฒน์แทนขาของคุณแตงโม และใช้เบาะที่นั่งเป็นขาอีกข้างของคุณแตงโม ส่วนกระบวนการตรวจสอบสองภาพดังกล่าว เป็นภาพตัดต่อหรือไม่นั้น ทีมงานของตนได้นำคำให้การของแซนวิสาพัฒน์ในรายการทีวีช่องต่างๆ ที่เคยบอกไว้ว่า ถ่ายภาพของแตงโมเพียงภาพเดียว แต่ตนได้รับภาพมาจากทนายความท่านหนึ่ง ที่ส่งภาพมาให้ตนทั้งหมด3ภาพทำให้เห็นได้ว่าสิ่งที่แซนวิสาพัฒน์ให้ข้อมูลนั้นเป็นเรื่องโกหก โดยในแต่ละภาพปรากฏว่าในส่วนล่าง ช่วงคอลงไปไม่มีการขยับ แต่ในส่วนหัวมีการขยับทำให้รู้ได้ว่ามีการตัดต่อภาพดังกล่าว และทุกภาพได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว รวมทั้งทราบด้วยว่าใครเป็นคนตัดต่อภาพดังกล่าว พร้อมกับแจ้งให้ DSI ได้รับทราบแล้ว และจะนำผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบที่ขึ้นทะเบียน โดยหน่วยงานของรัฐเข้ามาพิสูจน์หลักฐาน เพื่อให้สมบูรณ์และมีหน่วยงานรับรองว่าเป็นภาพตัดต่อจริง และหากภาพดังกล่าวเป็นภาพตัดต่อจริง ก็จะสามารถตอกย้ำได้ว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำภาพนี้มาแถลงข่าว เมื่อวันที่ 26 เมษายน 65 ที่ยืนยันว่าเป็นภาพจริง ก็ถือว่าเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง และหากภาพนี้พิสูจน์ได้ว่าเป็นภาพตัดต่อจริง ก็จะสามารถยืนยันได้อีกว่า ในช่วงเวลาดังกล่าวไม่พบคุณแตงโมบนเรือทำให้สามารถพลิกคดีนี้ได้เลย ส่วนประเด็นอดีตสวเกี่ยวข้องกับคดีแตงโมเพราะลูกชายอดีตสวมีการไปยืมเรือมาในวันเกิดเหตุอีกลำ หรือเป็นเรือลำที่สอง โดยอดีตสวมีความสนิทกับผู้ใหญ่ในบ้านเมือง สามารถวิ่งเต้นโยกย้ายตำรวจได้ เชื่อว่าคดีมีใบสั่งในยุคนั้น แต่เชื่อว่าไม่นานความจริงจะปรากฏ ด้านนายเอกราชกล่าวว่า ครั้งนี้เป็นการเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเป็นครั้งที่ 3 นำข้อสังเกตและข้อพิรุธหลักฐานการวิเคราะห์ GPS ทุกจุด ซึ่งข้อมูลทั้งรูปและคลิปวิดีโอ เป็นไฟล์มีเดีย1 เทราไบต์ส่งให้ DSI ไปตรวจสอบเพิ่มเติม เพื่อให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น โดยกระดุมเม็ดแรกคือ GPS เม็ดถัดไป ข้อมูลที่บุคคลบนเรือออกมาแถลงต่อสื่อนำมาประกอบกับ GPS ก็จะเห็นข้อพิรุธทั้งหมด เช่นเรื่องเวลาและรูปว่าตกแต่งหรือไม่ ส่วนภาพที่เผยแพร่ในขณะนี้ว่ามีการตัดต่อหรือไม่นั้น ตนเป็นคนนำมาทำให้ดูเอง ส่งให้อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นำไปเผยแพร่ โดยคนทำรีทัศน์จะเข้าใจเรื่องแสงและเงา การแต่งรูปทำได้หลายแบบ มีการถมดำ ปรับความมืด รวมทั้งมีการดึงภาพที่มีความละเอียด ก็ส่งมอบให้ DSI ประมาณ 10-20 รูปที่ต้องพิสูจน์ เช่นขาและมือคุณแตงโมในภาพเป็นอย่างไร ซึ่งปกติมือแตงโมจะเรียวและมีเล็บ แต่ในรูปมือขวามีลักษณะคนละแบบ นิ้วโป้งก็หัก มือซ้ายก็หายไปเลย ปรับจนมองรายละเอียดไม่ออก จากการสันนิษฐาน หากจะตกแต่งภาพดังกล่าว จะต้องยกมาทั้งชุด คือต้องมี2คนแน่นอน เพราะองศาต่างๆ ไม่สามารถนำรูปคนมาประกบกันได้2คน ฉะนั้นภาพจะต้องมี2คนนั่งอยู่บนเรือ เป็นกติก ส่วนอีกคนไม่รู้ว่าใคร แต่ไม่ใช่คุณแตงโม เพราะมีหลักฐานปรากฏ เชื่อว่า DSI จะสามารถพิสูจน์ได้ทุกอย่าง ส่วนเรือลำที่2มีหลักฐานบ่งชี้ ให้ทาง DSI ตรวจสอบ แต่เชื่อว่ามีคำตอบในเรื่องดังกล่าวแน่นอน ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า DSI จะดำเนินการเรียกเข้าพยาน ให้สอบปากคำเพิ่มเติม รวมทั้งหมด 5 บุคคล 1 นิติบุคคล คือวันที่ 3 กุมภาพันธ์ นายมงคลกิจ สุขสินธารานนท์ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท ดีวันดีคืนจำกัด นิติบุคคล และนายภูดิต กำเนิดพลอย หรือหนุ่มกรรชัย ซึ่งจะเป็นการเรียกเข้าพบส่วนตัว วันที่ 13 กุมภาพันธ์ นายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ และนายบินบรรลือฤทธิ์ และวันที่ 18 กุมภาพันธ์ จะเป็นคิวของพันตำรวจตรีปวินวิทย์ รอดบางอย่าง ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร ขอให้ทาง DSI นำตัวคนผิดมาลงโทษโดยเร็ววันครับ